ถิ่นมะปรางหวาน ฐานธรรมะ ถ้ำพระนเรศวร ล้วนพืชพันธุ์ตระการภูผา คำขวัญที่กล่าวมาข้างต้น เป็นคำขวัญของอำเภอเนินมะปราง ดินแดนเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางภูเขาหินปูนอันสูงใหญ่ ที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ล้านปี และทุ่งนาเขียวขจี แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งตัวอำเภอเนินมะปรางนั้น อยู่ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตร ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา และความสามัคคี นอกจากนั้นแล้ว ผู้คนที่นี่ยังนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ สวนมะม่วง และทอผ้า อีกทั้งที่นี่ยังมีตำนานเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดให้คงอยู่ มาจนถึงทุกวันนี้
วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวอำเภอเนินมะปราง ผ่านมุมมองการใช้ชีวิตของผู้คนที่นี่ พร้อมกับตำนานเจ้าพ่อแสนเมือง ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวบ้านณที่แห่งนี้ แล้วทุกท่านจะหลงเสน่ห์อำเภอเล็กๆแห่งนี้ไปด้วยกันค่ะ
แต่เดิมผู้คนส่วนใหญ่ในอำเภอเนินมะปรางเป็นชาวอีสานที่ได้อพยพเข้ามาเพื่อตั้งถิ่นฐานร่วมกับชาวภาคกลาง ทำให้อำเภอเนินมะปรางมีวัฒนธรรมประเพณีที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมลาว อีสาน กับวัฒนธรรมไทยภาคกลาง ทำให้ชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อในเรื่องของเจ้าพ่อ เจ้าป่า เจ้าเขาเป็นอย่างมาก โดยจังหวัดที่พบว่ามีชาวบ้านอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอำเภอเนินมะปราง คือชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งมีประเพณีที่น่าสนใจนั่นก็คือ ประเพณีการไหว้เจ้าพ่อแสนเมือง ประเพณีการไหว้เจ้าพ่อแสนเมือง จะจัดขึ้นในวันอังคารข้างขึ้นของเดือนแปด ก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งสัปดาห์ ประเพณีนี้ชาวบ้านเรียกว่า การเลี้ยงเจ้าบ้าน
ศาลเจ้าพ่อจันมึงที่เนินกระบากนะครับ ก็มีมาจาก สาขาจำเลย
ค่ะ
ก็มีสาขา ประมาณก็มีอยู่ ตัวของ บรรณสุนทรเหล็ก ก็เป็นพี่ก็มีเนื้อปาง
ค่ะ ค่ะ
เป็นพี่เป็นเนื้อกระบาก
ค่ะ
ไปที่อยู่ทุกวันเนี้ยก็คือเป็นเป็นน้องอืมเป็นน้อง
แล้วทีนี้อยากจะทราบค่ะว่าศาลเจ้าพ่อแสนเมืองเนี่ยมีพิธีกรรมพิธีเส้นไหว้เจ้าพ่อเนี่ยจะมีในช่วงประมาณช่วงไหนคะ
ก็เดือนเดือนก่อนก่อนเข้าพรรษา
เดือนก่อนเข้าพรรษาใช่ไหมคะ
ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา
อย่างน้อยต้อง
อย่างน้อยต้อง
พระธาตุใหญ่ก่อน
ค่ะ
ต้องต้อง
พระธาตุสี่สองลักษณ์
ต้องรอ
ใช่ครับ
ต้องรอจากจาก ที่ใหญ่เขา
ใหญ่
ก็ทำ
พอทำมาก็มาเป็นของ
ให้ให้ให้
บ้านน้อยก่อนบ้านน้อยสมกิเหล็กก็เป็นพี่แล้วก็เนินปางแล้วก็ที่นี่
ค่ะ โอเคค่ะ
ก่อน ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา
เข้าพรรษาคืออย่างนั้น
ใช่อืม
แล้วหนูเคยอ่านเจอค่ะเขาเล่าประมาณว่าพวกหมูอะไรเขาก็จะมาชำแหละแล้วก็มีเอาไปย่างแล้วก็มาต้มในกระทะใบบัวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เมื่อเส้นไหว้เจ้าพ่อเสร็จแล้วก็จะแจก
จะรวมกันหมดเลย
ชาวบ้านเพื่อเพื่ออะไรคะ
ไม่คือคืออย่างนี้ ก็คือความ ความเชื่อถือนะความรักสามัคคีแต่ถามว่าขึ้นก็เรียกขึ้นหิ้งขึ้นตูบ ขึ้นหิ้งตูบก็คือเขาจะขึ้นสิบสิบบุตรไทยมาปั๊บเขาก็เอาไปรวมกันพอทำพิธียกพาปีเสร็จ
ค่ะ
ทุกคนอยู่ในปริมณฑล
ค่ะ
ก็
แห่งนี้เรียกว่าปริมณฑลใช่ไหมคะ
ดูแล อ่าปริเขาเรียกปริมณฑลเลย
ค่ะ
ก็ดูแลมีอะไรก็กินจะเป็นต้มเป็นลาบอะไร
ลูกหลานมา
ให้กินหมด ทุกคน
คนในหมู่บ้านนี่แหละ
เป็นสิริมงคล
อ่า
ความเชื่อและประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเจ้าพ่อแสนเมือง สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างชุมชนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ และเป็นส่วนสำคัญในการรักษาอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชุมชนเนินมะปราง แม้ว่าเทคโนโลยีจะหลั่งไหลเข้ามาในเขตอำเภอเนินมะปรางเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความเชื่อของชาวบ้านที่นี่เปลี่ยนไปเลย นอกจากความเชื่อเรื่องเจ้าพ่อแสนเมืองที่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ การอพยพของชาวอีสานที่มาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอเนินมะปรางนั้น ยังได้นำภาษาถิ่นเข้ามาด้วย โดยในแต่ละตำบลจะมีสำเนียงการออกเสียงที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะสำเนียงด่านซ้ายจังหวัดเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณป้าละครนะคะ ซึ่งเป็นชาวอำเภอเนินมะปรางตั้งแต่กำเนิดเลยไหมคะ
กำเนิด
ตั้งแต่กำเนิดเลย วันนี้นะคะจะมาให้คุณป้าละครนะคะ ช่วยพูดนะคะ สอนสำเนียง ภาษาถิ่นนั่นก็คือ ไทยด่านใช่ไหมคะ ไทยด่านซ้ายก็คือมีการอพยพมาจากจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั่นเองนะคะอ่ะมาลองคำแรกค่ะคำว่าบันได บันไดคือ
เขาเรียกขึ้นไดเด้อบ้านป้าขึ้น
ขึ้นได
ขึ้นได
ขึ้นไดอ่ะคำต่อไปค่ะคำว่า ข้าวนางเล็ดค่ะ
เขาเลี้ยงเบ็ด
ข้าวเรียงเบ็ดอ่ะ คำต่อไป รอสักครู่ อะไรนะ รอจักบึดอะไร
รอจักเบิดก่อน
อ่ารอจักบึดก่อนนะคะ แล้วก็คำว่า ไปเที่ยว ไปเที่ยวพูดยังไง
ไปเซ้ยกัน
ไปเซยกัน ไปเที่ยวกัน ใช่ไหมคะ
ไปเที่ยวเสยกัน
ไปเที่ยวเสยกัน แล้วคำว่าชิงช้าล่ะคะ
คนศึกษา
อนซุกซา เครื่องสารที่เอาไว้ดักกุ้ง
ที่จู
อีจู ใช่ไหมคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ เวลาเราจะเรียกพี่สาวเนี่ย เราเรียกยังไงคะ
เอ้ย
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 เอ้ย ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค ก็พอคร่าวๆนะคะ ภาษาถิ่นวันละคำใช่ไหมคะ ทีนี้ในช่วงปีใหม่นี้อยากจะให้ คุณป้าละครช่วยอวยพรปีใหม่เป็นภาษา อีสานภาษาท้องถิ่นที่นี่สั้นๆ
อ๋อปีใหม่นี้ป้าก็ให้ทุกคนนะมีความสุขเด้อ ตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์มีสุขก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อเฮงเฮงรวยๆปังๆกันเด้อ
จำ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าละครมากๆนะคะ ที่มาเป็น วิทยากรนะคะ เล่าภาษาถิ่นวันละคำให้พวกเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตำนานของเจ้าพ่อแสนเมือง และภาษาถิ่นของชาวเนินมะปรางนั้น สอดคล้องกันอย่างลึกซึ้ง เพราะทั้งสองสิ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต แม้ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่ค่านิยมและความเคารพในเจ้าพ่อแสนเมืองยังคงอยู่ในใจของคนในชุมชนเสมอ
และนี่คือเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาในเจ้าพ่อแสนเมืองของชาวเนินมะปราง อันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสงบเรียบง่าย และเคารพธรรมชาติของชาวอำเภอเนินมะปรางค่ะ